ว่าจำต้องยอมทิ้งไป เอาบ่นอเอาแม่ทางจะคอยบ่มีจอบลอยมีตั้งแต่มักเมา ชีวิตห่างๆมีแต่พังบ่เศร้า จนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้าใจ ผู้ใดสิว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่เททองเด้อค่ะ เฮามาเบิ่งพญานาคเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วเนาะ ค่ะ ฟังช่างเพิ่นเว้าเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ แม่นแม่นแม่น
เอาไว้ให้เพิ่นคือเก่า โอ้ ยังบ่ทันฝันอยู่
ยกเศียรก็บ่ได้ฝันดีบ่
บ่ครับ
ซื่อ
ลองถามช่างนาคนำในเด้อ บางทีเพิ่นฝันผู้ยกนำกัน
โอ้
ยกนำกันกับช่างนาคเด้ ช่างนาคบ่ซอยดอก ขึ้นบ่ได้เด้ หนักอีหลี
แต่ว่ามื้อเช้านี่ปู่ตาว่ายก 95 คน พิจารณาเบิ่งค่ะ แม่นแม่นมา
ต้องไป
เขียวแดง
เพิ่นกำลังลงรองพื้น
แผงสีแดง
รองพื้นเกล็ดนะครับ
อ๋อ รองพื้นเกล็ดบ่นี่
ครับ รองพื้นเกล็ด
เอาไปต้ม
เพิ่นสิมีสีเงาทับอีกอยู่
โอ้ อันนี้คือรองพื้น
เป็นเงางามเลยทีนี้
เพิ่นทองคำไว้เด้อเสี่ยเอก อย่าไปเหยียบเด้อ กับระเบิด
โอ้ งามอีหลีเลย สุดยอด อันนี้คือรองพื้นปานนี้เพิ่นว่า ดูได้แข็งหลังมัน เจียระไนมากนะหมานี่ เพิ่นกำลังทำติดแผงอยู่คออยู่ งวดนี้แหละ 83 มาแต่ทางไหน ถามผู้ลูบๆ ค่ำๆ อยู่นั่นแหล้ว เป็นจั่งใดผู้ลูบๆ ค่ำๆ อยู่นั่น
ไปให้โชคบ่ ให้ฝันบ่
เตี้ย หยิบมาแล้ว บ่ต้องพูดมาก เก็บคอแล้วหวาน แน่นอนเลยว่า
บ่ต้องไปถามดูเตี้ย
เออ
มันหวย
โอ้โห สิบ่ได้เฮ็ดหัวละครั้งไงนำกันพุ่นบ่ เอ้า
ฮะ
อ้าย
มีอยู่บ่
เดี๋ยวจะบ่ได้ยิน
เพิ่นว่าบ่ต้องพูดมาก เก็บคอ เอาไปเลย
โอ้
เสี่ยงไปทาเรียบร้อยแล้ว
ของช่างบ่ครับ
ของช่าง เพราะว่าเงินทอนก็จะอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> แอดเห็น
เออ โอ้ ตาดี เงินทอน เสียบอยู่เกล็ดพุ่นเตี้ย
เสียบอยู่เกล็ด
โอ้
เพิ่นเสียบไปเกล็ดเด้อนี่มาหาเฮง
เอานะครับเนาะ
หรือปุ๊บว่า
ลอตเตอรี่ก็เสียบไว้นี่ ลอตเตอรี่ก็เสียบไว้นี่เด้อพี่น้อง
เสียบไว้เกล็ด
มาจากไหนเนาะ มักจากไหนเนาะนี่เนาะ ฮะ
คิดอยากซื้อ โอ้
โอ้ พี่น้อง 23บอก
2332
โอ้ครับพร้อมเรียบร้อย
เดินหน้าถอยหลังเรียบร้อยแล้วว่า ใส่เกียร์ไว้เบิดแล้ว
อืม
อ่า
โอ้
เด้อเห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่แน่บ่แน่
ได้สร้างคนจะเสี่ยงโชคด้วยกัน มาได้เห็นเศร้าๆอยู่
ค่ะ
อยู่เสียนเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ
ค่ำๆองค์คู่ แต่ว่ามื้อนี้มีสีสันขึ้นมามีสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ เอาเสียบไปคือเก่าเสียบไปแผงคือเก่าเสียบไปแผงโซ่เสียบไปแผงจังไงเนาะมันสิออกหั่นน่ะ
โอ้เรียกเอาดวงตาไม่พ่อใส่
ฮะ นี่ดวงตาเราบ่
อันนี้ยังเอาลูก
ตรงเอิร์กตรงเอิร์ก
พอแล้วว่าใส่หน้าเอิก
โอ้ลูกแก้ว
ลูกแก้วกันละเป็นลูกแก้ว
ลูกแก้วใส่ใส่ก่อน
เอาแม่ครู่เพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ใส่หมองนั่นก็ได้ เพราะว่าเพิ่นเก็บสีเพิ่นฝากมา พูดถึงเรื่องประดับ
เก็บไปได้เก็บไปได้มันสิปิว
โอ้
เสียบไปทาพ่อ
เสียไปอันว่านะ
เสียบไปแผงเพิ่นว่า
ที่
เนี่ย
ของเพิ่นตินั่น
ของเพิ่น
ของสร้างติซั่นน่ะโอ้ สร้างเอา32มันบ่สร้าง แล้วมันติดแผงกำลังติดแผง เพราะว่าอันแผงนี่สิเป็นสีแดงนี่บอกว่า มันสร้าง ก็ได้ยินบ่
สร้างจัดเลยกับสร้าง
เปิดเพลง
สวยมากค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นร่องพื้นไว้ก่อนบ่แม่ปู่
ลองพื้นเพิ่นอาจจะเป็นสีทอง
ค่ะ
อันนี้เพิ่นนั่นไว้ซื้อ
ค่ะกำลังเป็นที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ
เป็นลูกเป็นร่าง
โอ้
ลูกเป็นร่าง
พ่อข้ามแอวไว้ทานเนี่ยเป็นได้ยกเสียนองค์ปู่สังกระจายบ่หมู่บ้านนี่พ่อ ยกน้ำมูบึกบึกบึกขึ้นพันประบาทยกแล้ว
ฝันดีบ่พ่อ
ยกแล้วเสียงไหน ฮะ
ไปบอกเพิ่นว่า
อ้าวทำไมมาได้หนึ่งครั้งเลยบ่ได้ยก
บอกเพิ่นกัน
เพิ่นว่าให้ฝันเพิ่นให้ถือ
ว่าบ่ต้องไปฟันเอาเจ้
เพิ่นว่าให้ฝันยากผู้เพิ่นให้ถือผู้ใดมาเฮ็ด
คือบรรยากาศอยู่วัดปูชื่อทองครับ
โอเคว่ะเนี่ย
โอเค
ค่ะ
คำว่า
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
เอาพ่ออ่านแพงแพงสีแดงสีเหลือง
วันที่ 28 นะครับพี่น้อง FC
เป็นสีทองวันนี้เพิ่นพ่นไว้สิ
ใส่ทองมา
จะได้เคลือบ
เพิ่นลองพื้นไว้
ใส่เคลือบอีก
มันก็สิออกสีทองบ่แม่นว่าแผงแดงเด้
คือเพิ่นได้แล้ว
เออเพิ่นบ่ทันแล้วนี่เพิ่นลองสีไว้
อันนี้คือสีร่องพื้นครับ
เอาเป็นสีทอง
แผงหลังเป็นสีทองมันคู่เนาะ
นี่น้ำเนาะนี่เป็นน้ำอันนี้เป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเพื่อนนี่เลย
มาสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยครับสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยครับ
ใต้ท้อง
ครับ
ใต้ท้องมันเฮ็ดสีบ่เฮ็ดเฮ็ดคือกัน
เพื่อนน้ำ
อยู่ผู้เดียว
กาคมเลย
30เนี่ยเพิ่นก็สีแดง
ไม่ว่าเพิ่นเห็น
ซองทองบ่เจวัน
มันสิบ่มันสีเขียวออกบ่เขียวจังสีเลยสีเขียว
เอาซองนะคะเห็นตัวดีกับเจวัน
เอออันนี้เพิ่นลองไว้
ยางล่างจะเป็นสีทอง
ผู้บอกตัวไรค่ะมื้อเช้า
มื้อเช้า50แล้วก็08จ้ะเพราะว่าปูว่าปูศูนย์ว่าสั่นมื้อเช้า
ปูศูนย์จี
ปูศูนย์มันก็เลยเป็น08ว่าสั่นแล้วก็บักพร้าวหน่วยละ35 บาท
หรือว่า350บ่ค่ะ
บักพร้าว35
35
บักพร้าว35 บาทแล้วกัน มะเขือ
บักเขียบักข้าว
แมน หืม มันเปลี่ยนตัว
ว่า อันนี้
แห้งย่าน
แต่ว่าเพิ่นน่ะมาเห็นอยู่เห็นสิได้เนาะ
เอาตามเจวันจักหน่อยนะคะพี่น้อง ออกนอกทางจักหน่อยค่ะ เอาเจวัน
เอากล้อง FC เพิ่นเบิ่งเรื่องหันนี่
เอามาซองน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เพิ่นเห็นตัวเลขเนาะส่วนมากเพิ่นเห็น
แคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง หันผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้ เอาแอปสีซาซาให้เด้อค่ะพี่น้อง ซาซาเนาะค่ะเนาะ เจวันเห็นตัวดีบ่จ้า เอาเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เห็นศิลาแรงเด้อค่ะหมองนี้ หมองนี้ละค่ะที่แอดเตมาซองแล้วก็ เคยมีคนเห็นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เคยมีคนเห็นโตดีอยู่นี่เด้อค่ะ แม่เห็นบ่
ต้องเบิ่งให้โทรศัพท์เขาสิเห็นเนาะ มันดอกโทรศัพท์กล้อง
เห็นตัวดีแคปเลยเด้อค่ะพี่น้อง มันเหลี่ยมตา
แหวนบ่ค่อยมีประมาณเดียว
แต่ว่าพอเวลาเขาไปเบิ่งมันแจ้งอยู่เด้ ตอนถ้าเบิ่งสีมันบ่แจ้งดอก อ้าว ผู้ใดเห็นก็แคปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวดีนะคะ เอา ตามแนวทางเสียจวนต่อเด้อค่ะพี่น้องเอาต่อนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวจะให้อีกตัวนึงเลขวิ่ง ตัวเดียววันที่30
วันที่30
กินข้าวหลามแล้วก็สิได้แนวทางพร้อม
แมนให้เพื่อนไปเพื่อนเลย
อย่าพลาดเด้อผู้ใดอยากรับศีลรับพรพร้อมกับเสียจวน วันที่ 30
ตัวดีต้องไปน้ำกันนะครับ
แมน เออฮะคนจะไปเบื้องเสียจวนไปว่า
ตัวมันเป็น
เออไปขอลายเส้นบอกไว้แล้วไอ้เขาคิ้ว
เตรียมตัว
จับบัตรคิวบ่ครับนี่ครับอยู่กับลายเส้น
บ่ต้องเออ เออเขาจะว่าเขาอยากไปร่วมบุญเนาะเขาอยากไปเบื้องเสียจวนกับไปจังซี่นะครับ
ครับผม
ได้ถ่ายรูปรถทุกคนล่ะ
อืม
ก็ต้องถูกแล้วเนาะเลขยังเนาะ
ค่ะ
เลขก็จะให้อีกโอ้คือได้คือยาทั้งได้บุญทั้งได้เลขจะสร้างเลย
ถ้าได้กินข้าวหลาม
เออได้กินข้าวหลามอิ่มหมดเลย <laughs> ไอ้จัดสุดใหญ่เลยครับสุด
ชุดใหม่ครับ
ซื้อเท่าเดียวกลุ่มหมดปีเลย
เน้นย้ำ
เออถือว่านี่รางวัลรุ่นบ่ถือกับว่าเป็นอย่างยังสิแหม่เฮ็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย
คือถึงวันนี้คุ้มเลย
คุ้มเลย
หมดปีหมดสาบ
เออสุดเบิดปีมา
เพิ่นได้เลื่อนไทยไหมที่เพิ่นว่าเลื่อน
เรื่องไทยไหมบ้านเลขที่เก้าละ90
90คือเก่า
แปลกๆเลยเนาะ
มาแบบนั้นเลยเนาะ
เอาก็ออกดูแท้แต่ว่าเอาไว้โลดว่า90
ครับ
ไอ้เพิ่นจับไปฮะเพิ่นเห็นเนาะ
ครับ
90 80 96 86สุดกัน8กะเรียกว่า87 97สุดกัน8เท่านั้นไม่เท่านั้นเออก็มีเท่านั้นล่ะบ่ได้บ่ต้องอันนั้นดอก
ครับ
มันถูกแล้วซื้อซ้ำนี่ก็ถูก
มันถูกแล้วเนาะค่ะเสีย
ผมฝันถูกแล้ว
อืม
ได้ทุกคนขอให้กองฉลากผู้ใหญ่ใจดีอยู่กองฉลากออกให้แน่
ครับ
90 80ฝากด้วยเด้อครับ
ครับ
ออกให้ FC ผมถือคู่คนจังซี่ไหมครับ
ครับ
มันบ่ดังมันซื้อง่ายจังซี่ให้มันได้นะครับนั่นน่ะเรียกพ่อน้ำซองนั่นล่ะฮะก็บ่จากเนาะ
ครับ
เรียกฝันเอาเรียกนอนเอา
นอนเอาคักเลยครับผม
วันนี้ได้ทุกคน FC ฝากด้วยเด้อ
ครับผม
แต่วันที่30พอกันไหมเนาะ
ค่ะ
นะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะคะเด้อพี่น้องค่ะก็นำมาฝากมาตอนกันเนาะค่ะ
พอกันที่คือว่าปูที่พ่อค่ะเสีย
ค่ะ
พญานาคคือกัน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ